ถ้าจะเก่งขนาดนี้มึงเป็น EX ไปเลยโอเคหลังๆมาเนี่ยแม่ง Legend เก่งกว่า EX ไปแล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงไฮไลท์เนาะแต่ก่อนหน้านี้นะให้เข้าใจก่อนว่าสายวิ่งที่ดีที่สุดณปัจจุบันคือน้องอุตะซึ่งสามารถรับมือกับสายโล่ได้ทุกตัว get ตรงนี้ก่อนนะทุกตัวที่เป็น EX ครับดังนั้นเนี่ยตัวละครลิลิธถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถกันน้องอุตะได้อันนี้ผมเลยย้อนให้ตัวอุตะก่อนซึ่งอุตะรับมือได้กับทุกตัวละครในเกมนะครับยกเว้นลิลิธที่เพิ่งมาใหม่นั่นเองนะก็คือตัวละครนี้แหละที่น่ากลัวแต่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าถ้าหากเกรดธง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับอุตะมีไม่โอกาสน้อยมากๆที่จะแย่งเนาะแต่ว่าถ้าธงแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับอันนี้โดนอุตะแย่งธงอย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อไปโจมตีให้ฟักทองมันหายได้ทันแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าดอกนึงเนี่ยตีแรงพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาคุยถึงไฮไลท์ของตัวละครลิลิธกันบ้างก่อนว่ามันมีตรงไหนบ้างเนาะให้ให้เข้าใจกันตามหลักเลยนะเป็นตัวละครที่โจมตีพวกกินผลไม้ปีศาจแรงอันนี้คืออย่างแรกนะครับคล้ายๆตัวละครอ่าจินเบตัวไหนก็ตามที่กินผลไม้ปีศาจจินเบจะตีแรงขึ้นอันเนี้ยเหมือนกันเลยลิลิธก็เหมือนกันนะอย่างแรกนะคือพวกกินผลไม้ปีศาจจะโดนตีแรงมากยิ่งขึ้นไม่เพียงแค่นั้นนะครับเมื่ออตอนที่ตัวเองเนี่ยสร้างอะไรนะโดนศัตรูเป็นพวกกินผลไม้ปีศาจโจมตีครับจะเพิ่มในส่วนของ cooldown แล้วก็เด้งเลือดของเราด้วยนะหรือเรียกง่ายๆไอชิวที่เรามีชิวอยู่อ่ะอ่าตราบใดก็ตามที่ชิวโดนโจมตีอ่ะจะเด้งเลือดเราด้วยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแค่นั้นยังไม่พอนะอันนี้ผมเอาอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับในส่วนของตรงนี้ครับความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่องไว้ สามสิบ นะครับและเด้งเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามความเสียหายที่ได้รับเมื่อเราอยู่ในธงเช่นศัตรูตีเรา หนึ่งพัน จะลดเหลือ ห้าร้อย เอ้ยจะเด้งเลือด ห้าร้อย สามพัน เด้งเลือด หนึ่งพันห้าร้อย ชัดยังและยังไม่รวมกับว่าถ้ามีชิวเด้งอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคือโอ้โหมึงเด้งเลือดโหดไปนะอันนี้โหดโหดแบบโหดเลยอ่ะอย่างบางคนเนี่ยอาจจะงงก็คือว่าถ้าอยู่ในธงเมื่อไหร่สมมุติเลือด สามหมื่น โดนมันจะเหมือนเรามีเลือดเป็น หกหมื่น ทันทีอะครับแล้วมันจะไม่โดนตัดเลือดไม่โดนสถานะไม่โดนหาอะไรเลยคือโอ้ยโกงเกินโกงเกินผมบอกเลยแล้วเมื่อกี้สามสิบที่บอกเนี่ยมันยังมีในส่วนของอ่าลดความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะก็คือแปดสิบวงเล็บเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลยครับดังนั้นหมายความว่าตัวละครนี้จะเก่งก็ต่อเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับฆ่าแม่งแทบไม่ตายหรือเรียกง่ายๆถ้าคุณเป็นตัวละครแชงเป็นตัวละครนิกะเป็นเป็นอะไรก็ตามครับตีให้แม่งเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเก่งมันจะลดลงเลยโดยทันทีวงเล็บถ้าคุ้มนะโอเคนะอ่ะหลังจากบอกไฮไลท์ต่อมาครับ skill ที่หนึ่งของมันเนี่ยมันยิงสิบนัดปัญหาต่อมาเลยก็คือว่าเมื่อกี้ลด damage แล้วอ่ะล่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่พอเสือกลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับคือแบบอื้อหื คือมึงคือมึงมึง คือมึง ยังไงอะคือมันทำให้เราตีตีเราเลือดเด้งแถมไปลดเกราะของฝ่ายศัตรูไม่ว่านะไม่ว่านะฟังดีๆสร้างความเสียหายเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกกินผลไม้ปีศาจและยังไม่หมดนะครับมีในส่วนของโจมตีพวกกินผลไม้ปีศาจอะแรงขึ้นอีก เออแล้วก็จะทำให้ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยดูดิโจมตีลดลงอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบ อะไรวะเกาหัวแก๊กๆเลยอะเดี๋ยวมีคนอ้าวอย่างนี้ตัวนี้แม่งฆ่าได้ทุกตัวยกเว้นพวกไม่กินผลไม้ปีศาจเช่นโรเจอร์หรือแชงค์ผมบอกเลยนะโรเจอร์กับแชงค์แม้ว่าไม่กิน ก็ไม่ไหว patch นี้นะ patch นี้นะไม่กินก็ไม่ไหวครับคือมี shield ปุ๊บฮาคิเราหายก่อนที่ไอเนี่ยจะตายแถมตีแม่งเลือดเด้งยังไม่พอในส่วนของ skill หนึ่งกับสองแม่ง cooldown มาอีกแล้วทีเนี้ยในส่วนของอันเนี้ยเพื่อนๆลองดูกันดีๆนะอ่านไม่ผิดนะครับ cooldown ยี่สิบเจ็ดวิมึงบ้าไปแล้ว shield บ้านใครยี่สิบเจ็ดวิวะปกติสี่สิบ ห้าสิบวินะครับอันเนี้ยยี่สิบเจ็ดวิแล้วทีเนี้ยถ้าใส่ Baroque Works หมายความว่าจะล่นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกง่ายๆภายในยี่สิบวิหรือถ้าบางคนงง ชิวเนี่ยอยู่ที่สิบห้าวิ หลังจากผ่านไปไม่เกินห้าวิหลังจากชิวหายนะสมมติว่าเรามีชิวขึ้นมาแบบโดดๆเลยอะ ไม่เกินห้าวิชิวมึงมาใหม่อะ ชัดเจนป่ะคืออันเนี้ยมันทำไมมันหายไปประมาณ เจ็ดถึงแปด วิอะเออหรือเรียกง่ายๆว่าประมาณสักยี่สิบวิอะอีกห้าวิเศษที่เหลือครับ วงเล็บถ้าใส่ Baroque Works เนาะแต่ถ้าไม่ใส่ Baroque Works ล่ะก็ประมาณสักยี่สิบสองวิต่างกันสองวิเองโอเคป่ะคือโอ้โหมึงมึงเกินไปอ่ะเออเออมึงโอ้โหมึง ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแล้วแม่งก็ซัดปิวแล้วประเด็นต่อมาไอ้ที่ไฮไลท์ต่อคือทั้ง skill หนึ่งและสองเนาะ skill ที่หนึ่งที่ผมบอกเนี่ยมันดียังไงต่อใช่ป่ะ หนึ่งกินพวกผลไม้ปีศาจแรงไม่ว่านะเป็นตัวละครแชงหรือเป็นน้องอุตะอย่างที่ผมยกตัวอย่างอ่ะอย่างอุตะเนี่ยมันมีในส่วนของฟักทองลงมาใช่ป่ะหนึ่งดอกประมาณ หมื่นห้าพัน อ่าที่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 ผมเห็นมานะ หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นห้าพัน ครับหรือเรียกง่ายๆยิงปืนตรงนี้หนึ่ง สอง สาม ฟักทองระเบิด ดอกที่สี่อุตะมึงโดนนะยกเว้นมีบาเรียเอ้ยมีชิวเนาะชิวดอกที่สี่ดอกที่ห้ามึงก็โดนดังนั้นผมเลยบอกว่าถ้าเกรดธงไม่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงธงแม่งไม่ได้เลยคือแบบถ้าเห็นตัวลิลิตมึงไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยอ่ะอันนี้คือคำตอบที่ให้ได้นะ เก่งชิบหายคือ มึง อี เอ็กซ์ แล้วอ่ะ <laughs> คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือมึงมึงเกินไปอ่ะมัน มัน <laughs> คือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วอ่ะคือมันมันมันเกินไปจริงๆนะถ้าโลกเก่งที่สุดไอเนี้ยโนหนึ่งอ่ะผมพูดเนี้ยน่าจะชัดเจนแต่ว่าทีเนี้ย มันมีข้อแตกต่างกับน้องอุตะหน่อยหนึ่งก็คือว่า อุตะข้อดีของมันคือสมมุติว่า ลิลิตเนี่ยมันเป็นโล่ที่เป็นโล่ร้อยเปอร์เซ็นต์โล่ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าแม่งถึกในธงมากๆเช่นอย่างก่อนหน้านี้ตัวละครคาคุเก่งในธงเดียวๆอ่ะธงเนี้ยเป็นของกูอ่ะมึงอย่าเข้ามายุ่งนะ ไอลิลิตก็เป็นกรณีเดียวกันเลยครับแต่ลิลิตตอนนี้สามารถรับมือได้กับทุกตัวละครไปแล้วนะ ทีนี้เปลี่ยนจากคาคุมาเป็นลิลิตแล้วนะตอนนี้นะตอนนี้นะลิลิตคือโนหนึ่งไม่มีใครเอาเธอลงได้จากนอกจากน้องงูนะลิลิตเบอร์หนึ่งธงเนี้ยหนาที่สุดโอเคต่อมาในส่วนของอุตะมันต่างกับลิลิตตรงไหนนะครับ ลิลิตเนี่ยมันเก่งในธงก็จริงแต่ถ้าหากธงเราตาม คุณจะอึดอัดชิบหายเลยเพราะว่าถ้าเจอสายวิ่งที่ไม่ดึงธงอ่ะ ทำใจเลยนะแทบแพ้เลยครับยกโหแบบมันมันลำบากจริงๆนะเพราะคุณไปดึงธงก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่อย่างอุตะเนี่ยคุณยังพอหาจังหวะ ไปได้เช่นเปลี่ยนเป็นสายวิ่งปุ๊บไปอีกธงหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นโล่ใช่ไหมแล้วก็อยู่ธงนั้นแทน อุตะทำหน้าที่นั้นได้ครับดังนั้นอยากให้เข้าใจกันนะตรงนี้เลยว่า ถ้าคู่ meta จริงๆนะตอนนี้นะลิลิธคู่อุตะ จริงๆคือใครเล่นคู่นี้มึงแทบจะโหเปอร์เซ็นต์ชนะสูงแบบสูงมากๆอ่ะแบบสูงเลยอ่ะ get นะอันนี้หวังว่าน่าจะได้คำตอบไปอ่ะแล้วทีนี้เก่งขนาดนี้อวยขนาดนี้สุ่มไหม สูตรผมทุกครั้งผมบอกไปแล้วว่าในส่วนของตัวละคร Legend เราจะไม่สุ่มแล้วตัวนี้การันตีเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาคำนวณให้ดูแล้วกันเนาะ อันเนี้ยทุกๆห้าครั้งทุกๆห้าครั้ง จะได้อันเนี้ยหนึ่งรอบหมายความว่าสุ่มเมื่อกี้สิบห้าครั้งหรือเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองคุณจะได้ตัวละครลิลิธไปเล่นนะครับสูตรผมผมไม่สุ่ม ถ้าคนตามน่าจะเข้าใจผมอยู่แล้วนะผมข้ามครับดังนั้นเก่งให้ตายกูก็ไม่สุ่มนะครับในส่วนของต่อมาถ้าใครไม่อยากสุ่มก็คือว่าเพื่อนๆสามารถมาในส่วนของเอ่อรัฐ เช่นเดิมเช่นเดิมเติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวละครอยู่นี่แล้วเพื่อนๆสามารถมาแลกได้แต่ทีเนี้ยผมมีอีกวงเล็บหนึ่งนะครับแน่นอนครับว่าตอนนี้ตัวละคร Legend มันเก่งกว่า EX นะโอ้คือทุกตัวอะผมพูดอย่างนี้ Legend ตอนหลังเก่งกว่า EX ทุกตัว มาสายไหนเก่งกว่าทุกตัวเช่นอุตะวิ่งมาเก่งกว่าวิ่งทุกตัว หรือตัวโล่ก็คือลิลิธมาเก่งกว่าโล่ทุกตัว หมายความว่าหลังจากนี้น่าจะมีสายหมัดมาเพิ่มอีกและประเด็นต่อมาก็คือว่า EX ตอนหกปีผมบอกเลย ไฮไลท์ ไฮไลท์แบบ สุดๆอ่ะเออแบบดีดนิ้วอย่างนี้ได้เลยคือมึงเตรียมตัวแบบพลิกเลยอ่ะเพราะว่าไอ้ตัวละครพวกนี้ใช่ครับอาจจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ผมตอบไม่ได้เนาะแต่ที่แน่ๆ EX ใหม่มึงเก่งชิบหายผมบอกเลยเนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นยุคใหม่ไปแล้วอ่ะพูดอย่างนี้เลยมันเป็นยุคใหม่แล้ว Legend เก่งกว่า EX ตอนนี้ทั้งหมดอ่ะคือมีกี่ตัวผมไม่รู้อ่ะแต่มันเก่งกว่าไปแล้วอย่างก่อนหน้านี้ผมก็นึกว่าเออสายวิ่งที่เล่นได้นะตอนนี้คือตัวละครรุจิเพราะเล่นได้กับทุกตัวมาเจอลิลิธแบบนี้มึงจบเลยนะคือโอ้โหไม่ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วอะอย่างก่อนหน้านี้เจอพ่อนิกะน้องงูรุจิเป็นตัวเดียวที่รับมือได้ แต่ถ้าหากรุจิเนี่ย ไปเจอนะครับในส่วนของลิลิธนี่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเจอกับอุตะคุณยังสู้กันได้เพราะว่าอุตะ damage มันไม่แรงรุจิจะเก่งกับตัวละครที่ตีไม่แรงครับเพราะว่าตัวเองยิ่งตีเลือดยิ่งเด้งตัวไหนก็ตามที่ตีไม่แรงอ่ะตีไม่แรงก็คืออะไรสายโล่สายวิ่งไงตีไม่แรงแต่ถ้าคุณไปเจอสายหมัดเช่นโรเจอร์หมัดโอเคคุณตายอันนี้ไม่ต้องพูดมาก แพ้ตัว burst damage ครับแต่ถ้าตัวแบบตียื้ออ่ะยิ่งยื้อคุณยิ่งแพ้เพราะรุจิยิ่งตีเลือดแม่งยิ่งเด้ง นั่นคือคำตอบแต่กับแต่มันไม่ใช่กับลิลิธนะ คนละเรื่องนะครับหมายความว่าลิลิธเลยเป็นโนหนึ่งไงเพราะกันได้ทุกตัวละครที่มีณปัจจุบันเลยกระทั่งอุตะก็ตามทุกตัวไม่รอดถ้าเจอลิลิธนั่นเองนะครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันไปเนาะแต่สูตรผมคือผมข้ามนะที่เหลือเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันดูแล้วกันว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มเนาะ